สวัสดีครับ เช้าเช้านะครับ อาหารเช้า ของของใครอ่ะ
น่าเสีย
ของทุกคน ของแตงยูของแตงยู ทำให้แตงยู มีหมูทอด
มีอะไรบ้าง
กินน้ำ
มีหมูทอด
อืมหมูทอดนะครับ
ข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำ
อันนี้แจ่วตา แจ่วพริกหนุ่ม
แจ่วพริกหนุ่มนะครับ ตอนเช้าเช้าครับ
ดูแตงยู
อ่า แตงยูมากินข้าวเย็นโอ้ข้าวข้าวเช้า หลังจากตื่นเนตื่นนอนขึ้นมา
ก่อนออกไปชมสวนนะครับ
อืม
เมื่อเช้าออกกำลังกาย ออกกำลังกายมือมาแล้ว
นั่นก็คือเรือ
นั่งบังคับเรือ
ดูมือ
กินกินข้าวเสร็จก็จะออกไปออกกำลังกายส่วนอื่นๆนะครับ แขนขา เก่งมาก
เห็นไหมดูดูจอดเรือไว้ตรงนั้น
ไหน จอดไว้ตรงไหน
นั่นไงเห็นเห็น
อ๋อ โน่นโน่นนะครับ เรือของแตงยูครับ
ดูจอดเรือไว้ตรงนั้นครับ
อ่า จอดเรือไว้ตรงนี้นะฮะ
แล้วนี่ครับที่บังคับครับ
อ่า
นี่ครับที่บังคับ แต่ว่าหันกล้องมาที่บังคับ
เออ ตรงนี้ก็คือที่บังคับนะครับ ที่บังคับ
เรือบังคับของเรือตรงนู้นครับ
อ่า
นี่
มามาทุ่งนาทีไรเป็นอะไรนะ มาทุ่งนาทีไรเป็นยังไงนะ มีความสุข กินข้าวก็อร่อย
นอนก็
นอนก็อิ่มหลับสนิท
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นอนก็สบาย
ไม่ใช่นอนก็หนาว
<laughs> โดยไม่ต้องเปิดแอร์เลยใช่ไหม
มีแต่พัดลม
อืม ยังหนาวได้
เปิดเองหนาวได้ อ่าหรือว่าตัวเองร้อนแล้วนะ
เสียงอะไร
โอ้
เสียงอะไร
เสียงห่านที่อยู่บน
เสียงพี่หลอกโคก
อืม
เออ เต็มไปหมดนะครับ เสียงห่านครับ
เมื่อกี้ดูเลยไปแล้ว
ป้อนอาหารเช้าหลานเก่งเก่งจังเลย เก่งจังเลยกินข้าวเก่งนะครับ
เก่งมากกำลังโตเป็นหนุ่ม อีกหน่อยก็จะได้มีหลานสะใภ้เพิ่ม เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ มีหลานสาวเพิ่มอีกคน
เออ
แล้วก็
หลานสาวก็คือใครนะ
ดูดูหมูอ้วน
ฮะ
ดูดูหมูอ้วน
ดูดูเอ็นดู
หมู ดูดูเอ็นดูหมูอ้วน
เออ หมูอ้วนเนาะ เอ็นดู
อ่าชื่อเล่น
ชื่อเล่นเนาะ เอ็นดู ชื่อจริงมันชื่อว่าอะไรนะ
เอ็นดู
เอาชื่อจริงก็ชื่อเอ็นดูบ่
ณัฐชนก
ฮะ สำหรับคลิปนี้อาหารเช้าครับ กับเนื้อแห้ง กับเนื้อแห้ง เนื้อแห้งครับหมูทอด
หมูทอดหมูทอด
หมูทอด เออ หมูทอด
หมูทอดหรือหมูแห้ง
หมูแห้งนะครับ กับข้าวดำ